พี่บุตรเนี่ยเป็นโรคน้องแห้งโอ้โห ทุกคนน้องแห้งมาจากอาการวัยทองนะจ๊ะอาการวัยทองนี่คือสาหัสสากรรจ์กับผู้หญิงมากนะผู้หญิงตั้งแต่สี่สิบห้าปีขึ้นไปจะเผชิญกับอาการวัยทองนอนไม่หลับกระสับกระส่ายเดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็หนาวหัวใจเต้นผิดจังหวะบ้างหงุดหงิดงุนง่านทุกคนแล้วที่สำคัญนะโอ้โหขับถ่ายไม่ปกตินะคะแล้วที่สำคัญภาวะที่จะเจอคือน้องสาวแห้ง นะคะน้องสาวแห้งมันเป็นภาวะของคนวัยทองทั้งนั้นแล้วแต่เลยว่าจะเจอครบสูตรหรือว่าจะเจอแค่อย่างใดอย่างหนึ่งนะคะพวกต่างๆเหล่านี้คือเป็นภาวะ วัยทองวันนี้ใครที่ยังไม่เจอว่าจะห้าสิบแล้วไม่เห็นเจอเลยคุณโชคดีมากนะคะแต่จริงๆแล้วเริ่มวัยสี่สิบห้าจะเริ่มเจอแล้วสี่สิบห้าเป็นต้นไปจะเริ่มเจออาการวัยทองแล้วนะคะอาการแบบนี้หายเองไม่ได้นะมันจะเป็นเป็นหายหายแต่บางคนจะเป็นยาวมากนานมากนะคะแล้วที่สำคัญทุกคนคิดดูนะ เขาพี่พี่บุตรอะค่ะก็ไม่ได้เชื่ออะไรง่ายๆนะเขาเป็นมหาเศรษฐีพี่บุตรนี่รวยมากนะทุกคนรวยมากเป็นมาดามที่รวยมากๆนะคะ พี่บุตรบอกว่า พี่บุตรไปเจอน้องตุ๊กตาแล้วพี่บุตรก็ไปเล่าอาการแบบนี้ให้น้องตุ๊กตาฟังว่าน้องสาวแห้งมากปวดแสบร้อนอะไรก็ว่ากันไปนะคะแล้วน้องตุ๊กตาแนะนำพี่บุตรก็เลยอ่ะงั้นก็เอามาลองสักหนึ่งกล่องแล้วก็กินวันละเม็ดทุกคน แค่ลองกินวันละเม็ด ปรากฏว่าพี่บุตรงงมากพี่บุตรว่าไม่ใช่ว่ากินแล้วจะมโนนะจ๊ะเพราะพี่บุตรเขาแบบจริงๆเหรออะไรแบบเนี้ยปรากฏว่าพี่บุตรกินไปแค่ ครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สามก็กินไปแค่กล่องแรกอะกล่องเดียว พี่บุตรงงมาก ดีขึ้นทันตา ไม่ปวดไม่แสบไม่แห้งไม่ร้อนเป็นไงคะทุกคนทันใดเลยค่ะพี่บุตรจัดทันทีค่ะแคปซูลยี่สิบกล่องเพื่อเอามาดูแลน้องสาวทุกคนคะจัดไปเถอะน้องสาวอยู่กับคุณมาตั้งแต่คุณเกิดแล้วก็อยู่กับคุณจนคุณตายนะคะไอ้ของแค่นี้ค่ะดูแลน้องดูแลไปเถอะนะคะ